สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจเอ่อที่มาจากข้อมูลที่ผู้ฟังส่งมาให้เรานะครับ
สวัสดีค่ะ น่าสนใจจังเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะครับ คือภาวะที่เหมือนชีวิตเจอทางตัน โดยเฉพาะเวลาเอ่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าหน้าที่การงานที่เคยมีมันไม่เหมือนเดิม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความสูญเสีย หรือความรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวเลขในบัญชีมันเปลี่ยนไป งานที่เคยมั่นคงอาจจะหายไปอะไรแบบนี้ครับคำถามคือ แล้วมันเหลืออะไรล่ะ ที่มันอยู่กับเราจริง
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้ดูคร่าวๆนะคะ รู้สึกว่าแก่นหลักที่เขาพยายามจะสื่อคือเรื่องของเอ่อทรัพยากรข้างในตัวเรา
ๆ ทรัพยากรภายใน
ค่ะ คือถึงแม้ข้างนอกมันจะดูเหมือนพังไปหมดแล้ว แต่จริง ๆ มันยังมีเขาเรียกว่าโอกาสอยู่เสมอ
โอกาส
ใช่ค่ะ โอกาสที่จะเริ่มใหม่ เรียนรู้หรือแม้แต่สร้างชีวิตในมุมที่เอ่อลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะคะ มีประโยคนึงในนั้นเขียนดีมากเลยค่ะว่าซากปรักหักพังอาจเป็นฐานของสิ่งที่แข็งแรงกว่าเดิม
โห คมมากครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องนี้ดีกว่า ไอเดียที่ว่าเงินอาจหมด แต่โอกาสยังไม่หมดนี่แหละครับ
ดีเลยค่ะ
คือในข้อมูลมีเล่าถึงสภาวะที่แบบชีวิตเหมือนพังทลายลงมาเลยนะครับ เงินน้อยลง ความไม่แน่นอนเข้ามาแทนที่
ค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น มันเป็นธรรมชาตินะคะ ที่เราจะรู้สึกแย่เมื่อเจอสถานการณ์แบบนั้น
ครับ มันบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเองมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้โดยเฉพาะพวกงานวิจัยเชิงพฤติกรรมที่เขาแนบมา เขาชี้ว่าถึงทรัพย์สินภายนอกจะหมดไปนะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดจริงๆอะค่ะ คือความคิด ความฝันแล้วก็พลังใจของเรา
อ๋อ ครับครับ
พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องหมดตามไปด้วยนะคะ แล้วมันสำคัญมาก เพราะมันคือเอ่อเหมือนเป็นต้นกำเนิดความมั่งคั่งที่แท้จริงของเราเลย
ต้นกำเนิดความมั่งคั่งที่แท้จริง
ค่ะ เป็นสินทรัพย์ตั้งต้นที่แบบว่า ไม่มีใครเอาไปจากเราได้เลยจริง ๆ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำว่า โรงงานผลิตโอกาสส่วนตัวเลยนะคะ
โรงงานผลิตโอกาสส่วนตัว โห ชอบคำนี้จังครับ ฟังแล้วเห็นภาพเลย แล้วแล้วเราจะเปิดสวิตช์โรงงานนี้ใหม่ได้ยังไงล่ะครับ ในวันที่ใจมันท้อ
อืม ในข้อมูลก็มีข้อแนะนำนะคะที่น่าสนใจมากๆเลย
ๆ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การกลับมาอยู่กับปัจจุบันกับลมหายใจตัวเองง่าย ๆ นี่แหละค่ะ หรือลองจดบันทึกสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรายังมีอยู่
สิ่งเล็กๆ น้อย
ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพดีๆ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่ทักษะที่เรามีติดตัวอยู่แล้ว
ๆ อ๋อ เหมือนเป็นการค่อยๆ ดึงสติกลับมา ให้เห็นว่าเราไม่ได้หมดตัวจริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่หายไป มามองสิ่งที่มีอยู่หรือที่เรายังสร้างเพิ่มได้
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันไปเชื่อมกับแนวคิดเรื่องการวัดคุณค่าชีวิตที่บทความเชิงปรัชญาชิ้นหนึ่งในข้อมูลชุดนี้เสนอไว้น่าสนใจมาก
เขาวัดคุณค่ายังไงครับ ไม่ใช่ที่ตัวเงินแล้ว
ว่ายใช่เลยค่ะ เขาบอกว่าคุณค่าที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่ยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะ แต่มันวัดกันที่ความกล้าที่เรายังมี ในวันที่ไม่มีอะไรเลยต่างหาก
ความกล้า ในวันที่ไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ความกล้าหาญแบบยิ่งใหญ่นะคะ แต่รวมถึงความกล้าเล็กๆ น้อยๆ ด้วย เช่น กล้าที่จะยอมรับว่าเราอ่อนแอ กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่กล้าที่จะฝันถึงอนาคตใหม่ ทั้งๆที่ตอนนี้มันอาจจะยังดูมืดมนอยู่ก็ตาม
ฟังแบบนี้แล้วเหมือนเรากำลังนิยามคำว่า ความมั่งคั่งกันใหม่เลยนะครับ
ก็น่าจะใช่นะคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองแล้ว แต่เป็นเรื่องความเข้มแข็งข้างใน ความสามารถในการลุกขึ้นมาใหม่ การมองเห็นความเป็นไปได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือความมั่งคั่งจากข้างในจริง
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นข้อสรุปที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นนี้พยายามจะบอกเรา ไม่ว่าจะมาจากมุมไหนก็ตาม
ๆ ชัดเจนเลยค่ะ ถ้าให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด โดยอิงจากข้อมูลตรงนี้นะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่มันยั่งยืนจริงๆอะค่ะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเก็บไว้ในธนาคาร หรือในทรัพย์สินภายนอก
แต่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่ในใจ
ใช่ค่ะ คือความคิดสร้างสรรค์ ความฝันที่ไม่ยอมแพ้ ความกล้าที่จะลองอีกครั้ง แล้วก็หัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อสถานการณ์
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือขุมทรัพย์ที่แท้จริงของเรา และที่สำคัญคือมันเป็นบ่อกเกิดของโอกาสที่ไม่เคยหมดไปเลย
ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นยังไง
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามค่ะ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่มันมีอยู่เสมอจริง
เป็นข้อสรุปที่เอ่อเติมพลังใจมาก ๆ เลยครับ แล้วก็คงต้องย้ำประโยคสำคัญจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้อีกทีนะครับ
ๆ ประโยคไหนคะ
จำไว้นะ เงินอาจหมด แต่โอกาสไม่เคยหมดเลย
จริงที่สุดเลยค่ะ
มันทำให้คิดต่อนะครับว่า บางทีช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีน้อยลงในทางวัตถุ
อืมอืมค่ะ
มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบ ความแข็งแกร่งหรือความฝันที่มันซ่อนอยู่ข้างในตัวเราก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่ากว่าเดิมมาก ๆ เลยก็ได้นะคะ
ครับ เป็นไปได้มากเลยครับ